รู้สึกหวั่นใจ รู้สึกเครียด แล้วก็มีความกังวลอยู่ในใจนะคุณผู้ชมนะฮะ
ว่า
The Shock on Tour ของเราพี่เอส
ครับผม
หนึ่งเดือนหนึ่งครั้งนะครับหนึ่งสถานที่ความน่ากลัว กลับมาประจำการกันเหมือนเช่นเคยนะครับ ในช่อง Channel YouTube ของเรานี่เลยนะ The Shock 13 นะฮะต้องบอกเลยว่าวันนี้เนี่ย ผมแล้วก็พี่เอสนะฮะมาณยังสถานที่หนึ่งที่น่ากลัวมากๆ
ปากปากแข็งไปหมดแล้วอ่ะ
ใครที่ติดตามฟังรายงานสดนะฮะต้องกลับมาชมภาพบรรยากาศ
แน่นอน
ผมยังไม่บอกนะว่าทั้งหมดทั้งมวลมันจะเกิดอะไรขึ้น แต่ผมพูดได้เลยว่าวันนี้พี่เอสวิ่งตามไม่ทันแน่
ครับผม
นะฮะไหวไหม
ไหวสิครับ ผมมาร้อยเปอร์เซ็นต์วันนี้
นอกจากพวกเราสองคนแล้วนะครับ วันนี้ก็ยังมีเรียกว่าอาสาสมัครจากทางบ้านนะฮะเป็นแฟนรายการ
ครับ ใช่
The Shock นะครับ หญิงหนึ่งชายหนึ่ง
ถูกต้อง
นะที่จะมาร่วมนะฮะทริปในครั้งนี้นั่นเองฮะ
สิ่งแรกที่เราต้องทำกันทุกครั้งครับพี่เก่ง พี่เก่งช่วยเล่าประวัติบ้านหลังนี้ให้ฟังหน่อยได้ไหมครับ
ครับผม บ้านหลังนี้ผมใช้คำว่ามันถูกปลูกอยู่ตรงบริเวณทุ่งนา
ครับ
เหมือนอารมณ์ประมาณว่าบ้านหลังนี้มันก็ถูกปล่อยไม่ให้มีใครอยู่นะจนวันหนึ่งเนี่ยครอบครัวเจ้าของบ้านเนี่ยนะครับก็ได้ว่าจ้างคุณยายท่านหนึ่ง
อืม ครับ
นะซึ่งอาจจะรู้จักกันพอสมควรนะฮะให้มาเฝ้าบ้านหลังนี้ให้พออยู่ไปนานๆเข้าเนี่ยนะฮะคุณยายเนี่ยถูกทิ้งให้อยู่คนเดียว
อืม ครับ
นะฮะเหงาหงอยอยู่ที่บ้านนี้คนเดียวนะจนเมื่อแปดปีที่ผ่านมานะครับชาวบ้านที่ขับรถผ่านไปผ่านมาบริเวณเนี้ย
อืม ครับ
แล้วก็ผิดสังเกตว่าเอ๊ะทำไมวันนี้ไม่เห็นคุณยายนะก็เลยเข้าไปที่บ้าน
อืม
นะก็เห็นคุณยายเนี่ยล้มเสียชีวิตอยู่ตรงศาลพระภูมิหน้าบ้านแล้วก็จะเป็นคนที่มาทำไร่ทำนาอยู่ที่เนี่ยฮะ
อืม
ก็จะเจอวิญญาณของคุณยายเนี่ยครับเดินไปเดินมาอยู่บริเวณบ้าน
ทุกวันนี้เหรอ
ทุกวันนี้ก็ยังมีอยู่นะฮะยืนอยู่บริเวณชั้นสองบ้าง
อ๋อ ครับ
นะฮะเหมือนรอคอยอะไรสักอย่างหนึ่ง
อืม
อาจจะรอคอยญาติรอคอยเจ้าของบ้าน
ครับ
หรือคอยใครสักคนหนึ่งที่จะมาปลดปล่อยวิญญาณของคุณยายคนนี้
อืม นะฮะ อันนี้คือประวัติคร่าวๆนะพี่เก่ง
ครับผม
ถ้างั้นเราเริ่มเลยมะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา
ที่ผมมาถึงพระภูมิหน้าบ้านนะฮะ
ดัง ตรงศาลพระภูมิหน้าบ้านใช่ไหมพี่เก่ง
นะอันนี้ผมเก่งนะครับวันนี้กำลังจะเข้าไปณยังสถานที่ของท่านนะฮะ
อืม
ผมอยากจะให้พระภูมิเจ้าที่ตายายนะครับช่วยเปิด ทางให้กับเราดวงวิญญาณสัมภเวสีทั้งหลายที่อยู่รอบๆบริเวณนี้ รวมไปถึงคุณยายเจ้าของบ้านนะครับ ที่เสียชีวิตที่บ้านหลังนี้
อืม
จงออกมาต้อนรับพวกเรา ให้ทีมงานทุกคนได้สัมผัสได้ถึงการมีอยู่จริงของคุณครับ
เรียบร้อยนะ
เรียบร้อยฮะขออนุญาต
โอเค ปักธูปเลยครับ งั้นพี่เก่งหยิบหุ่นตรงเมื่อสักครู่นี้ครับ
อ่ะ
ที่ปักไปโดนนะครับ หยิบขึ้นมาเลยครับ แล้วก็บอกเขาเลยครับ
อะไรฮะ
บอกว่าให้พาผมเข้าไปที่บ้านอะไร
เดี๋ยว ยังไม่มีใครเข้าไปใช่ป่ะ
ทำไมพี่เก่ง
ข้างในบ้านเหมือนมีเสียงคนเดินอ่ะตรงรอบๆบ้านอ่ะเหมือนเสียงลากขาอย่างเงี้ย
พี่เก่งครับ ตั้งนะโมสามจบครับ
วะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะครับ
นะโมนามัง
นะโมนามังสะมาโต
ยุตตะโส
ยุตโสขออัญเชิญ
พูดผีปีศาจ
พูดผีปีศาจผีตายหา
ที่อยู่ณที่นี้
ที่อยู่ณที่นี้
รวมไปถึง
รวมไปถึง
วิญญาณคุณยาย
วิญญาณคุณยาย
ที่สิงสถิตณที่นี้
ที่สิงสถิตที่นี่
ตามผมมา
ตามผมมา
ออกมาให้เห็น
ออกมาให้เห็น
มาเข้าร่างผมก็ได้
มาสิวะออกมาดิ
เอาธูปเนี่ยฮะ ที่จุดไฟเนี่ย ปักลงดินเลยครับ อือฮึ
ร้อยฮะ
เรียบร้อยนะ
อะไร
คือผมก็เดินเขี่ยทางไปเรื่อยๆบังเอิญเจอ
อืม
กระดูก
เฮ้ยกระดูกหมาเปล่า
ไม่รู้อะแต่คือยิ่ง
กระดูก
ยิ่งขุดยิ่งเจอ
เฮ้ยจริงว่ะ
กระดูกอะไรกระดูกอะไร
มันมีกระดูกท่อนหนึ่งลักษณะคล้ายๆเหมือนกับ กระดูกหน้าแข้ง สองท่อนสามท่อนเฮ้ยเหมือนกระดูกขาว่ะ
บ้า แล้วข้อมูลที่ได้คุณยายเนี่ย เขาฝังไว้ตรงนั้นเปล่า
ไม่รู้แต่ตรงชิ้นเนี้ยชิ้นใหญ่สุดตรงเนี้ยเหมือนกระดูกสะโพกมากเลย ชิ้นเนี้ย นี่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 เนี่ยชิ้นบนเนี้ยตรงใบไม้นี่นี่ชิ้นนี้
เออว่ะ เฮ้ย
ชิ้นนี้นี่นี่นี่ชิ้นนี้
ใจเย็นใจเย็นพี่เก่ง
เหมือนป่ะ
เฮ้ย เหมือนกระดูกคนเลยว่ะพี่เก่ง
เออ
เฮ้ย เอาเอาอ่ะ ถ้างั้นครับพี่เก่ง เราไปต่อครับ เราเดินเข้าไปในในบ้านเลยครับ
ครับมา กำลังเดินเข้าไปนะฮะตอนนี้
อือหือ
บอกเลยว่า เข้ามาตรงนี้นะน้องนัทผู้ฟังนะฮะ
อืม
คือสองข้างทางผมมันรกทึบไปด้วย ใครอยู่ข้างบน พี่เต ได้ยินปะ
ทำไมพี่เก่ง
มันมีเสียงแบบเหมือนเสียงเหมือนคนเดินบนเหยียบไม้แล้วไม้มันลั่นอึดเลย
อ่าอ่า
คืออันนี้เล่าให้ฟังก่อนคือซ้ายขวาเนี่ยมันเต็มไปด้วยป่ารกทึบเลยนะ
ครับ ครับ
สูงลิบเลยแต่พอพ้นมาเนี่ยมันจะเป็นซุ้มประตูแล้วพอหลุดซุ้มประตูมาเนี่ย
อืม
มันก็เจอตัวบ้าน
ครับ
สองชั้น นะฮะ
อืม
เข้ามาเสร็จเนี่ยหน้าบ้าน
อืม
จะมีตุ่มไว้สำหรับล้างเท้าก่อนเข้าบ้าน
ครับ
แล้วก็จะมีตอไม้ ที่ถูกตัดมาทิ้งจากไหนก็ไม่รู้
อืม
พอเข้ามาถึงเจอประตู นะฮะ ประตูเสร็จเนี่ย หน้าประตูพอมองเข้าไปเนี่ยจะเจอบันไดบ้านเลย
ครับ
ซึ่งถ้าตามหลักฮวงจุ้ยนี้บอกเลยว่าไม่ดีแน่ๆขวามือผมสิ่งแรกที่ไฟฉายผมส่องไปแล้วสะท้อนเห็นเลยก็คือ
อืม
พระรูปที่ไม่มีเศียร
พระพุทธรูปที่ไม่มีเศียรนะ
ใช่ฮะ
อืมอืม
อยู่บนชั้นวางก่อนหน้านี้น่าจะเป็นชั้นวางทีวีเลยสักอย่างหนึ่ง
ครับ
ใคร ได้ยินไหมล่ะ
ที่ไหน
ข้างบนน่ะ เจยินไหมล่ะ
วิ่งไปดูเลยพี่พี่เก่งขึ้นไปดู
อุ้ยน่ากลัวว่ะ
อะไร
ขึ้น คือมันน่ากลัวมากอ่ะ
อ่า
เออ ขึ้นมาจะถึงขึ้นมาชั้นสองแล้ว มันมีสองห้องห้องซ้ายมือ มีกุมาร สองตนน่ะ
อ่า
แล้วก็มีเหมือนกับผมต้องเรียกว่าอะไรวะพี่เจฤาษีหรืออะไรวะ ฤาษี
อืม
หรือนางกวักหรืออะไรอ่ะ
แล้วเจอต้นกำเนิดเสียงไหม
ไม่มีพื้นด้านซ้ายสุดเนี่ยมันผุทะลุหมดแล้วนะ
ครับ
นะฮะแต่ตรงเนี้ยมีมีของเส้นเครื่องอุ้ยน่ากลัวว่ะ
อืมอืม
แล้วห้องขวามือ แต่ห้องเนี้ยโอ้โหห้องนี้ไม่ได้ว่ะ
ทำไมอ่ะ
ห้องนี้ไม่ได้ พื้นตรงกลางมันผุหมดเลยไง
อ่า
มันทะลุลงไปข้างล่างหมดเลยอ่ะ
ครับ
เข้ามาเสร็จก็เป็นระเบียงที่ที่เรามองข้างหน้า
ครับ อืม
ระเบียงเดินไม่ได้นะ ระเบียงเดินได้ไหมพี่เต อ๋อระเบียงเป็นปูนนะฮะ
ระเบียงตรงที่พี่เก่งบอกป่ะบอกว่าชาวบ้านแถวนั้นชอบเห็นคุณยายเดินไปเดินมา
ใช่ฮะตรงละชั้นล่างนี้อันนี้บอกเลยนะว่าเฮ้ยข้างในนี้อึดอัดมากอ่ะ
อือหือ
อึดอัดสุดๆแล้วก็ เนี่ยตรงตรงเศียรพระนี่นะข้างบนนี้มันมีลักษณะเป็นเหมือนกับ เดี๋ยวนะ เหมือนหนังสือสวดมนต์หรืออะไรสักอย่างไม่แน่ใจอ่ะ
ครับ
วางอยู่
อืม
นะฮะ ขออนุญาตหยิบครับ
แล้วตรงจุดอื่นนะครับพี่เก่ง
ความรู้เรื่องบทสวดมนต์และเรื่องพิทักษ์
อืม อ่าอ่ายังไงต่อครับ
เป็นบทสวดมนต์ มาเสร็จแล้วตรงนี้จะมีตู้ตู้เก่าๆเลยพังหมดแล้วฮะ
อืม
แต่หน้าตู้เนี่ย จะมีรูปของครอบครัว นะฮะ มีเป็นบัตรทำงานของหญิงสาวคนหนึ่ง ขออนุญาตไม่บอกชื่อนะฮะ เป็นพนักงานทำความสะอาด
อ่า
นะฮะแล้วก็จะมี รูปเหมือนกับเป็น รูปพ่อแม่ลูกฮะยืนกอดกันอยู่แต่คือตรงนี้สินะฮะ เสื้อผ้าตรงนั้นคุณฟัง
อ่า
มีเสื้อผ้าของคุณยายอะแขวนเต็มไปหมดเลยอะ เสื้อสีขาวหนึ่งตัว เสื้อ ลายดอกหนึ่งตัวเสื้อคอกระเช้า
ครับ อืม
สองตัว
อืม
แล้วก็เป็นลักษณะเหมือนกับเป็น เสื้อ คลุมอีกสองตัวแล้วก็มาตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำ
ครับ
ห้องน้ำเดี๋ยวผมขออนุญาตนะฮะ ขออนุญาต
อืม
โอเคห้องน้ำเล็กๆนะฮะ
ครับ
โอเคห้องน้ำไม่มีอะไรแล้วจากตรงนี้มาเลยจากห้องน้ำออกมาเนี่ยก็จะออกมาสู่บริเวณ
อืม
ครัวหลังบ้าน ซึ่งตรงนี้มันเป็นพื้นไม้
เออ
ผมไม่กล้าเดินนะไม่รู้มันแข็งแรงวะเบี้ยได้อยู่ใช่ไหม ได้อยู่นะ เดินละเดินละโอเคทีละคนนะทีละคนนะ เดินมาตรงนี้มีตุ๊กตา
อืม
กระต่ายหนึ่งตัวฮะถูกถูกเหน็บไว้ตรงบริเวณ
อืม
เอ่อ เขาเรียกว่าผนัง แล้วก็มีหมอก
ผนังนะ อืม
ใช่ฮะ
ครับ
ผนังเป็นไม้ตรงโซนนี้เป็นเป็นเป็นไม้หมดเลย
อืม อ่ะ โอเค
เห็นยัง
ชื่อเจนนี่ค่ะตอนนี้เป็นนักศึกษาค่ะอยากหาประสบการณ์ค่ะพี่น่าจะไหวนะคะก็ ยายจ๋าเบาๆหน่อยแล้วกันนะ
คุณยายคะ ตอนนี้เจนนี่อยู่หน้าบ้านคุณยายนะคะ พาหนูเที่ยวหน่อยนะคะ ถ้าคุณยายยังอยู่จริงออกมา
ให้เจนนี่รับรู้ได้
ให้เจนนี่รับรู้ได้ พี่คะ
อะไร
เสียง เหมือน ใครปาอะไรไม่รู้ค่ะข้างบนออกมา
ปักธูปลงที่พื้นดินครับ
ค่ะเรียบร้อยแล้วค่ะ
อ่า เรียบร้อยนะ อ่ะ ทีนี้ให้พี่เก่งพาไปครับ ในตัวบ้านชั้นหนึ่งเลยครับ เจนนี่เห็นเสื้อผ้าที่อยู่ตรงหน้าป่ะครับ
เดี๋ยว นะ
ได้ยิน เหมือนกันพี่
ข้างบนมีคนเดิน
อะไร
เห็นนะข้างบนมีคนเดิน เฮ้ยขนลุก
พูดเลย พูดเลย บอกให้มาเดินข้างล่าง
ลงมาเดินข้างล่างนี่ นี่รออยู่เนี่ย
เจนนี่บอกคุณยายเลยครับบอกคุณยายลงมาเดินข้างๆเจนนี่เลย
คุณยายคะ ลงมาเดินข้างๆหนูเลยค่ะ
อ่ะแล้วมองไปที่เสื้อผ้าคุณยายครับเจนนี่มีอยู่กี่ชุดครับ
ห้าค่ะ
ห้าชุดเจนนี่ชอบเสื้อตัวไหนที่สุดครับ
ตัวแรกค่ะ
หยิบตัวแรกมาครับเจนนี่ พี่เก่งครับสบายที่พี่เก่งเอามาเมื่อกี้อยู่ไหนครับ
อยู่ในถุงครับ
เอ่อพี่เก่งเอามาพาดให้น้องครับ เรียบร้อยยังครับพี่เก่ง
เรียบร้อยครับ
โอเคเอาเอาเอาเสื้อมาใส่ให้น้องแล้วเอาสบายมาพาดที่บ่าให้แล้วถูกต้องไหมทีมงานทุกคนครับ ออกไปจากตัวบ้านครับ โอเคตอนนี้ออกกันหมดยัง
ก็แปลกนะพี่
ออกกันหมดยัง
หมดแล้วค่ะ
ออกหมดแล้วนะตอนนี้เจนนี่อยู่คนเดียวถูกต้องไหม
ค่ะ
เรามาสร้างรอยยิ้มให้เขา ในเมื่อเรามีสบายอยู่ที่ตัวแล้วเนี่ย เรารำให้คุณยายเขาดูหน่อยนะ
โอ้โห มาดูหนูรำนะคะคุณยาย พี่
อะไร
เสียงอะไรข้างบนกุ๊ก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 กับพี่
รำต่อไปเจนนี่เรียกคุณยายมาเลยบอกคุณยายมารำข้างหนู
คุณยาย มาลำมาข้างหนูนะคะ คุณยายคะ มาลำมาข้างหนูนะคะ
คุณยายอยู่บ้านอะไร
เฮ้ย เสียงเหมือนคนปาของอะค่ะพี่ ตรงข้างหน้าหนูเนี่ย
ข้างหน้าเลย เป็นอะไรอะเป็นอะไรเป็นอะไรตรงนั้นเป็นอะไร
ตรงบันไดค่ะ ตรงบันไดตรงบันไดค่ะพี่
โอเค เมื่อกี้แสดงว่าเขาเขาชอบที่เรารำเพราะฉะนั้นครับเจนนี่ รำให้สวยกว่าเดิมครับ
ค่ะ
เรียกเลยครับ
ยายคะรอบนี้หนูจะรำให้สวยกว่าเดิมนะคะยาย
เจนนี่
ค่ะพี่
รู้สึกเป็นไงบ้าง
รู้สึกว่าเหมือนมีคนมองอะค่ะ
ในเมื่อเขามองเราถูกไหมฮะ เราก็มองเขากลับครับแต่การมองของเจนนี่นี่คือการมองลอดใต้หว่างขาครับ
ค่ะ
หนึ่ง สอง สาม เห็นอะไรไหม
ไม่ค่ะ
ตอนนี้เรามองลอดใต้วางขาอยู่บ้างหรือขึ้นมาแล้ว
เมื่อกี้มองอยู่ตอนนี้ขึ้นมาแล้วค่ะ
แล้วสิ่งที่เราเตรียมมานั่นก็คือกระจกถูกไหมฮะ
ค่ะ
เจนนี่หยิบกระจกขึ้นมามองครับ แล้วก็มองผ่านหลังไปที่บันไดครับไปดูให้รอบๆเลยครับว่ามันตรงบันไดมีอะไรหรือเปล่า
กำลังส่องดูรอบๆค่ะ
อืม เจนนี่หลับตาแล้วก็นึกถึง คุณยายที่อยู่ณที่นั้นแล้วก็เหล่าผีทั้งหลายที่อยู่ณที่นั้น บอกว่าอยากจะสื่อสารกับอะไรกับเจนนี่ขอให้มาบอก
อยากจะสื่อสารอะไรกับหนูนะคะคุณยายขอให้มาบอกนะคะผ่านปีนี้นะคะคุณยาย
เขย่าเลยครับ หยิบอันที่ร่วงมาครับ
ค่ะ
อืมตอนนี้เห็นไหม
เห็นค่ะ
ที่ปลาย เซียมซี บอกว่าอะไรครับ
ผู้หญิงค่ะต้องการอะไรนะคะคุณยายขอมาบอกรอบหนึ่ง บอกว่าตัวตายตัวแทนค่ะ หลอนนะพี่
ภารกิจของเจนนี่น่าจะครบถ้วนกระบวนความทุกอย่างแล้ว
ชื่อกัตครับชื่อจริงชื่อชาญธนินเสแก้วครับเพิ่งศึกมาเลยครับผมเพิ่งบวชใหม่บุญอาจจะเยอะอาจจะเป็นก็เรียกอะไรดึงดูดสิ่งที่มองไม่เห็นหรืออะไรอย่างเงี้ยครับตอนนี้ยังเฉยๆครับพี่ ยังไม่ได้ตื่นเต้นอะไรอยากบอกกับทางสถานีครับหลังบ้านว่าอย่าโหดมาก
อ่ะมาถึงภารกิจของกัสครับกัสให้พี่เก่งครับไปนอนอยู่ตรงระเบียงครับแล้วก็จุดธูปคาบไว้ในปากครับจุดธูปแล้วใช่ไหมครับพี่เก่ง
จุดธูปแล้วจุดธูปแล้ว
จุดธูปแล้วนะอ่ะกัสครับตอนนี้หันหลังให้พี่เก่งครับ
ถ้ามี สัมภเวสีนะครับหรือคุณยายที่อยู่ณบ้านหลังนี้ ผมเป็นคนไม่กลัวผีนะครับขอให้ สัมภเวสีหรือคุณยาย ได้โปรดออกมาให้ผมเห็นด้วยครับ
เรามองลอดใต้วางขามองผ่านบาดแตกอันนั้นครับกัสหนึ่ง สอง สามก้มครับ
ไม่เห็นนะครับ
เงยหน้าขึ้นมาครับกัส พี่เก่งลุกมาครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมดมันจะกัดเยอะโอเคพิธีกรรมในการสื่อสารกับวิญญาณของกัสครับก็คือวิธีการเล่นผีตะเกียบครับกัส
วิธีการเล่นผีตะเกียบนะผู้ฟังนะน้องกัสนะครับผมก็คือเราจะอัญเชิญวิญญาณที่อยู่ที่เนี่ย เข้ามาสิงสถิตอยู่ในตะเกียบนี้ในการท่องคาถานะหลังจากที่เราถามคำถามเสร็จเนี่ยให้เอาตะเกียบคุยกัน นะแล้วก็ถามคำถามใหม่โพธายะพุทโธทายะ ขอให้วิญญาณที่อยู่ที่บ้านหลังนี้ จงเข้ามาอยู่ ที่ตะเกียบนี้ และทำการสื่อสารกับเราผ่านตะเกียบนี้ด้วยนะครับถ้าคุณมาสิงสถิตอยู่ที่นี่แล้วในตะเกียบของเราเนี่ยขอให้ตะเกียบกลางออกถ้ายังไม่มา ขอให้ตะเกียบถูกเข้าครับ เฮ้ย
นะนะนะ
อะไร
มันกลางออกอย่างกลัวว่า
กลางออก คนที่มาเป็นคุณยายใช่ไหมถ้าใช่ขอให้หุบเข้าแล้วมันก็หุบเข้าเร็วมากเลยนะ
เนี่ยเนี่ย
คุณยายโกรธพวกเราที่เข้ามาไหมครับถ้าโกรธขอให้ตะเกียบหุบเข้าถ้าไม่โกรธขอให้ตะเกียบ อืม หุบ
หุบเลยฮะ
ครับ หุบครับ
การผ่านทุกหุบเลยฮะ
หุบนั่นแสดงว่าหมายความว่าเขาโกรธ
หุบครับ ใช่ครับ
ใช่ นะครับ หายอ่ะ ครับ
หืม
ดีใช่ไหม
ได้ยินครับ
ได้ยินเป็นเสียงอะไรอ่ะ
ข้างบ้านเหมือน เหมือนมีคนวิ่งอยู่ข้างนอกครับพี่นัท
คนที่อยู่ข้างนอกเป็นผู้ชายผู้หญิงถ้าเป็นผู้ชายกลางออกแล้วผู้หญิงหุบเข้า หุบเข้าอะนะ
เข้าครับคนคือคนที่มาสื่อสารกับน้องเจนนี่ใช่หรือไม่ ถ้าใช่ขอให้ตะเกียบ กลางออกถ้าไม่ใช่ขอให้ตะเกียบหุบเข้าครับ มันจะพยายามที่จะกลางออก
มัน กลางออกนะคุณอยากได้กัดหรือเจนนี่เป็นตัวแทนตัวแทน ถ้าเจนนี่ให้หุบเข้าถ้ากัดให้กลางออก หุบเลยว่านะ
หุบ
มันพยายามที่จะหุบครับหุบหุบหุบครับพี่นัท
หุบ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 ไม้กัดเห็นได้ไหมไม่กัดเห็นได้ให้กลางออกถ้าเห็นไม่ได้หุบเข้า
หุบครับ
กลางออกเลยพี่ กลางออกเลย
คือ คือ
ให้กัดเห็นได้
การเห็นได้กัดยืนเลยครับมองลอดใต้บังขาไปรอบบ้านเลยครับ พี่เก่งเห็นอะไร
ป่าป่าคือน้องจะล้มน้องจะล้ม
โอเคอากัดเงยหน้าขึ้นมาเห็นอะไรไหม
ตอนนี้ก้มอยู่ครับก้มไปทางพี่เก่งครับพี่นัท
โอเคกัดรู้สึกยังไงบ้างครับ
เก็บกลางเลยนะ
เอ่อ ไม่รู้สึกอะไรครับแต่เมื่อกี้มีจังหวะหนึ่งตอนที่ ผมกำลังเงยหน้าขึ้นมาครับพี่นัท
อืม
มันเหมือนว่า มี เป็นเงาแต่เป็นเงาผม ยาวๆ
อืม
อยู่ทางด้าน ขวาของพี่เก่ง
อยู่ด้านขวาของพี่เก่ง
เอาผมยาว
เงาเป็นเงาเหมือนเห็นเป็นเงาเหมือนเป็นผมยาวๆนะครับ
อืม อืม อืม
ขออย่างไรกลัวว่ะ
โอเค เดินขึ้นไปบนชั้นสองเลยครับห้องที่มีหิ้งพระอะครับ
ครับ โอเคตอนนี้พี่ถึงบริเวณชั้นสองแล้วครับตอนนี้ในห้องเนี่ยเห็นอะไรบ้างเห็นหิ้งพระเป็นตุ๊กตาเหมือนที่ผู้หญิงฤาษีป่ะครับหรือเป็นผู้หญิงแบบที่ใส่ชุดขาวแล้วก็มีตุ๊กตากุมารทองด้วย
อืม กุมารทองนี่มีอยู่กี่กี่ตน
แล้วก็มีนางกวัก น่าจะมีอยู่คนเดียวครับ
<coughs> โอเคจุดธูปเลยครับพี่เอส
ครับ ได้ครับ โอเคธูปสองดอกครับจุดเรียบร้อยแล้วครับ
จุดเรียบร้อยอ่ะพี่เอสพนมมือครับครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะเอหิกุมาโร
เอหิกุมารี
เอหิกุมารี
เอหิรักยม
เอหิรักยม
เอหิพรายทอง
เอหิพลายทองกุมารทอง
ดังกว่านี้ครับพลายทอง
ครับ พลายทอง
จงมา
ตรงมา
จงมา
ตรงมา
เอหิมะมะ
เอหิมะมะ
ปักธูปลงไปครับพี่เอส อันนี้มันเป็นคาถาเรียกกุมารทองครับพี่เอส
ครับ ครับผม
หยิบกุมารทองลงมาจากหิ้งครับพี่เอส
โอเคพี่หยิบกุมารทองมาแล้วครับครับ
พี่เอสครับทีนี้เนี่ยพาน้องตุ๊กตาทองบอกว่าตามพ่อมาลูก
ครับ ครับ ตามพ่อมาลูก
พี่เอสเอาแป้งโรยตรงข้างหน้าที่พี่เอสนั่งอยู่ครับให้มันกว้างๆหน่อยครับประมาณเมตรคูณเมตรก็ได้ครับ
โอเค เรียบร้อยครับน้องนัทครับ
อืมโอเคทีนี้จับน้องกุมารทองไปวางไว้ตรงกลางแล้วหันหน้ามาหาเราครับเหมือนถวายน้ำแดงให้น้องกุมารทองอะครับ
น้องกุมารทอง
ถ้ามาแล้วมากินน้ำแดง
ถ้ามาแล้วมากินน้ำแดง
อืม
มาเลยกุมารจ๋า
อ่าโอเคแล้ว
พ่อน้ำแดงมาฝากนะ
ทีนี้พี่เอสครับในเมื่อเราเป็นลูกเป็นพ่อกันแล้วครับหยิบน้ำแดงขึ้นมากินเลยครับ
ครับ ครับผม
อืม
อืม
เอาผ้าครับมาปิดตาตัวเองครับ
โอเคเสื้อผ้าประติดตาละ
อือฮึ
อ่ะ
พี่เอสครับพูดกับเขาครับมาเล่นกับพ่อสิลูก
มาเล่นกับพ่อที่ลูก เสียงอะไรอ่ะ ไม่ได้กลัวนะ เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ
พี่เอส
ใจนะที่กลัว
เสียงอะไรพี่เอส
เสียงมันมีคนเดินอยู่ในห้องอ่ะ
อยู่ตรงไหนอ่ะ
เนี่ยอยู่ใกล้ๆตัวพี่อ่ะ
อยู่ข้างหน้าเราอยู่หรืออยู่ข้างหลัง
อยู่ข้างหน้านะพี่กลัว
อยู่ข้างหน้านะพี่เอสพี่เอสลองเปิดตาดูครับตรงที่แป้งเนี่ยมีรอยเท้าหรือมีอะไรบ้างครับ ค่อยๆเปิดนะ
เสียงอะไรอ่ะ ไม่มีนะ
เปิดยัง
เปิดแล้ว
อืม
เสียงมันมีคนเดินอ่ะ นะ นะ
อะไรพี่เอส พูดไป
พี่กลัว มันเหมือนมีเสียงคนเดินอยู่ในห้องอ่ะรอบห้องตลอดเวลาเลยอ่ะ
อืม
ไอ้น้าเสียงอะไรอะวะ
เสียงที่ไหนพี่เอส
มันเสียงเหมือนแบบเหมือนมีคนเดินอ่ะ
ตรงไหนอ่ะ
เนี่ยในห้องเนี่ยมันมีเสียงตึกตึกอ่ะ
หันไปดูสิอ่ะ
กูหันดูอยู่เนี่ย เนี่ยเสียงนี้ตลอดเลยนะ
อ่ะไหนพี่เอสลองเงียบดูดิอ่ะ ร้องเพลงให้เขาฟังหน่อยเอาแบบสนุกสนานเลยนะเอายืนก็ได้ยืนก็ได้ยืนเต้นก็ได้อ่ะ
ได้เลย กุมารทองมาเล่นกับพ่อนะ
เฮ้ยอย่างนี้ผมมีเพลงเปิดให้ฟังแล้วกันพี่เอสเต้นตามนะ
ผมให้พี่ร้องเองก็ได้นะ
เต้นตามนะอ่ะ
One two
เออ
one
เรียกน้องเขามาเล่นด้วยเลย
หมุน มาเล่นด้วยกันเร็ว หมุนหมุน ตกไปมากางแขน แขนมือแตะไหล่ แขน ลง มือใจหลับบัว กันหมุนหมุน ตกไปมา
ชวนเข้ามาสิ
หมุนมามาเล่นด้วยกันนะพ่อมาเต้นกันเร็วสนุกสนานกันลูกมาเร็วพ่อเอามันแดงมาให้เอาขนมนมเนยเอาของเล่นมาเต็มเลย เสียงอะไรวะ
สนุกไปสนุกไปพี่ให้เขาเขามาแล้ว
อ๋อกางแขนขึ้นและลงมาสนุกกันเร็วสนุกสุดเลยโอ้ย มาเล่นกันเล่นด้วยกันโอ้ยเสียงกันมาจากไหนกันเลยครับ แขนขึ้นและลง จนถึงใจเราตัวจ้าจ้า
โอเค โอเคพี่เอส
เอา
โอเคพอแล้วพอแล้ว
อะไร
อยากจะบอกคุณผู้ชมว่าดูสภาพแต่ละคน <laughs> นะฮะสะบักสะบอมมากเลยโดยเฉพาะนู่นเลยเทวัตทองพลับนะฮะมีอะไรก็เคลียร์กันเองนะอันนี้ผมไม่เกี่ยวนะนะฮะถามความรู้สึกน้องๆอาสาสมัครแขกรับเชิญเราก่อนสนุกเป็นไงบ้างฮะ
ครับ
ตื่นเต้นดีครับ
ตื่นเต้นกลัวไหม
ไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่แต่ว่าหลอนๆนิดนึง
หลอนนิดนึงนะฮะหนึ่งเดียวเลยสาวสวยตัว
ครับ
ค่ะ
ตายตัวแทน
<chuckles>
เจ๋งมาก
ก็รู้สึก ไม่ค่อยกลัวเท่าไรนะคะ แต่ตกใจมากกว่าเสียงจากข้างบนค่ะ ซึ่งหนูพูดเลยว่าไม่กล้าขึ้นไปชั้น
อ่า
สอง ค่ะ
ไม่กล้าขึ้นเลย
ค่ะ แต่ทีมงานก็โหดมากนะคะ
นะ
ท ทิ้งให้หนูอยู่คนเดียว
อืมก็อย่างนี้แหละครับผมนะทีมงานโรคจิตนะฮะเรียกได้ว่าไม่ไม่ค่อยอยากจะทำอะไรเองหรอกรวมไปถึงเรื่องโครงกระดูก
เออ เออน่ากลัวเพราะผมตอนเดินเข้าไปผมเห็นโครงกระดูก
อืม
เออ
ลักษณะเหมือนโครงกระดูกอย่างที่พี่เก่งพูดเลย
เออ
เหมือนกระดูกท่อนขาเหมือนแบบโหแต่แบบขอโทษนะท่านผู้ชมนะ
อ่ะฮะ
ถ้าเจอเป็นหัวกะโหลกนี่ มีฮานะครับผม
ดังเลยนะฮะ
แต่คือนั่นยังไม่เท่าไหร่ฮะคุณแว่นดรมาดาวนี่หยิบมาแล้วก็ทาบกับแขนตัวเองเป็นที่เรียบร้อย
ครับ เหรอ
ไซส์เดียวกับแขนเขาเลยฮะ
เป๊ะเลย
เป๊ะเลย
เหมือนเขาจะไปเอาไปแทนกระดูกข้อเท้าเขาหรือเปล่ากระดูกขาเขา
เข่าไม่ค่อยดีไง
ครับผม
นะฮะถ้ามีลูกสะบ้าอยู่คงเก็บไปแล้ว
ก็ไม่เหลือครับผม
นะฮะอ่ะนะฮะคุณผู้ชมนี่คือทั้งหมดทั้งมวลของ The Shock on Tour ของเรานะครับแล้วรอติดตามได้นะครับว่าครั้งหน้าเนี่ยพวกเราแก๊งตาขาวอย่างนี้แหละฮะ
ครับ
จะพาทุกท่านนะฮะไปตะลุยณยังสถานที่ใดนะครับเพราะฉะนั้นฝากติดตามกด Subscribe ด้วยนะฮะขึ้นให้ตรงนี้เรียบร้อย The Shock 13 ของเรา
อืม
ทุกคอนเทนต์ใหม่ๆเราตั้งใจผลิตขึ้นมาเพื่อแฟนรายการ The Shock โดยเฉพาะนะครับวันนี้ผมเองนะฮะน้องกัสน้องเจนนี่
ครับผม
นะครับแล้วก็รวมถึง พี เอส เอ ลาไปก่อนนะครับนะฮะติดตามกันให้ดีครับว่าครั้งหน้าจะเป็นไงสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ